สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันนะ ในรายวิชาศิลปะกับครูเอเช่นเดิมนะคะ เย้ นะเอ่อเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เมื่อตอนเอ่อที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เรียนรู้กันไปค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนธาตุ ทัศนศิลป์ องค์ประกอบศิลป์ ทฤษฎีสี หรือเรื่องของเทคนิคศิลปินแต่ละคนนะคะ ว่าเขาทำงาน ในรูปแบบแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็นักเรียนได้ปฏิบัติงานกันไป แล้วก็สอบกลางภาคกันไป ตอนนี้เราเดินทางมาถึงครึ่งเทอมแล้วนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาพูดถึงเรื่องของศิลปะวิจารณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าศิลปะวิจารณ์เนี่ยมันหมายถึงอะไร มันแบ่งออกกี่ขั้นตอนนะคะ แล้วก็มันสำคัญยังไงกับงานศิลปะนะคะ อาจจะเคยได้ยินว่า ผลงานศิลปะแต่ละคนความชอบของแต่ละคนมันก็มีความสวยที่แตกต่างกัน แล้วเขาเอาอะไรมาวัด เขาเอาอะไรมาวิพากษ์มาประเมินผลกันว่างานชิ้นนี้ดีที่สุดแพงที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปวิดีโอนี้กันเลย ในเรื่องของศิลปะวิจารณ์
การวิจารณ์งานศิลปะ หมายถึง การแสดงออกทางด้านความคิดเห็นต่อผลงานศิลปะที่ศิลปินสร้างสรรค์ขึ้นอย่างมีหลักการ โดยผู้วิจารณ์ให้ความคิดเห็นตามหลักเกณฑ์และหลักการของศิลปะ ทั้งในด้านสุนทรียศาสตร์และสาระอื่นๆ ด้วยการติชมเพื่อให้ได้ข้อคิดนำไปปรับปรุงพัฒนาผลงานศิลปะ หรือใช้เป็นข้อมูลในการประเมินตัดสินผลงาน และเป็นการฝึกวิธีดู วิธีวิเคราะห์ คิดเปรียบเทียบให้เห็นคุณค่าในผลงานศิลปะชิ้นนั้นๆ เรามาดูกันสิว่าคุณสมบัติของนักวิจารณ์ศิลปะเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่ง ควรมีความรู้เกี่ยวกับศิลปะทั้งศิลปะประจำชาติและศิลปะสากล ข้อที่สอง ควรมีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะ ต่อมาข้อที่สามนะคะ ควรมีความรู้เกี่ยวกับสุนทรียศาสตร์ ช่วยให้เอ่อเราเนี่ยรู้แง่มุมของความงามนะคะ ข้อที่สี่ ต้องมีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวางและไม่คล้อยตามคนอื่นนะคะ ข้อที่ห้า กล้านะคะ กล้าที่จะแสดงออก ทั้งที่เป็นไปตามหลักวิชาการแล้วก็ตามความรู้สึกและประสบการณ์นั่นเอง การวิเคราะห์และการประเมินคุณค่าของงานศิลปะ โดยทั่วไปจะพิจารณาจาก สาม ด้านนั่นเองนะคะ เรามาดูกันสิว่า สาม ด้านเนี่ยได้แก่ด้านไหนบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย เราจะประเมินคุณค่าก็ต้องมี หนึ่ง ประเมินด้านความงามนะคะ สอง ประเมินด้านสาระนะคะ แล้วก็ที่สามเนาะ ประเมินด้านอารมณ์และความรู้สึกนั่นเอง ดูด้านที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ด้านความงามเนาะ เป็นการวิเคราะห์แล้วก็ประเมินคุณค่าในด้านทักษะฝีมือนะคะ ว่าในผลงานชิ้นนั้นเนี่ย ใช้ทัศนธาตุทางศิลปะ แล้วก็การจัดองค์ประกอบศิลป์แบบไหนนะคะ ว่าผลงานชิ้นเนี่ยแสดงออกทางด้านความงามของศิลปะได้อย่างเหมาะสมสวยงาม แล้วก็ส่งผลต่อผู้ดูนะคะ ให้เกิดความชื่นชมในด้านสุนทรียภาพเพียงใดนะคะ ลักษณะการแสดงออกทางด้านความงามของศิลปะเนี่ยจะมีความหลากหลายแล้วก็แตกต่างกันออกไปตามรูปแบบของยุคสมัยเนาะ ทีนี้ผู้วิเคราะห์แล้วก็ประเมินคุณค่าเนี่ยจะต้องมีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของการดูว่าใช้ทัศนธาตุตัวไหนหรือว่าการจัดองค์ประกอบศิลป์ในรูปแบบแบบไหนด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ด้านที่สองนะคะ ด้านที่สองก็คือด้านสาระนั่นเอง เป็นการวิเคราะห์แล้วก็ประเมินคุณค่าของผลงานศิลปะในแต่ละชิ้นเนี่ยว่ามีลักษณะที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนจุดประสงค์ของงานชิ้นนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ ทางจิตวิทยาหรือว่าสาระที่ผู้สร้างงานศิลปะเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาต้องการที่จะสื่อเขาจะพูดถึงเรื่องอะไรนั่นเอง ซึ่งอาจจะเป็นสาระเกี่ยวกับธรรมชาติ เอ่อ เกี่ยวกับสังคม ศาสนา การเมือง ปัญญา ความคิดจินตนาการ หรือว่าความเพ้อฝันของศิลปิน หรือว่าผู้สร้างงานศิลปะที่เขาสร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ ว่า เอ่อ ในด้านสาระเนี่ยเขาต้องการที่จะพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ จุดประสงค์ของเขาคืออะไร ด้านที่สามก็คือด้านของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ทีนี้ด้านนี้เนี่ยอาจจะดูยากสักหน่อยนะคะ ผู้วิจารณ์เนี่ยจะพิจารณายังไงนะคะ ก็คือเป็นการวิเคราะห์แล้วก็ประเมินคุณค่าในด้านคุณสมบัติที่สามารถกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็สื่อความหมายได้อย่างลึกซึ้งนะคะ อาจจะสังเกตจากวัสดุหรือว่าลายเส้น หรือการสาดสีการหยดสีแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นผลของการใช้เทคนิคอย่างใดอย่างหนึ่งแสดงออกด้วยความคิดพลังความรู้สึกที่ปรากฏอยู่บนผลงานนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาพูดถึงกระบวนการแล้วก็พิจารณางานศิลปะตามหลักการแล้วก็วิธีการกันก่อน เมื่อต้นคลิปเนี่ยครูบอกว่าเราจะเป็นนักวิจารณ์งานศิลปะเนี่ยเราต้องมีหลักการเราต้องมี วิธีการว่าทำยังไงหรือว่าเราจะมีขั้นตอนในการวิจารณ์งานศิลปะชิ้นชิ้นนี้อย่างไรนะคะ ก็คืออันนี้เลย ห้า ขั้นตอนนักเรียน ห้า ขั้นตอนหรือว่า ห้า กระบวนการในการที่เราจะไปวิจารณ์งานศิลปะของเขาอย่างมีหลักการ แล้วก็ วิธีการเนี่ยมี ห้า ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นระบุข้อมูลผลงานนะคะ ข้อที่สอง ขั้นตอนของการพัฒนาผลงาน ข้อที่สาม ขั้นวิเคราะห์นะคะ ข้อที่สี่ ขั้นตีความ แล้วก็ข้อที่ห้า ขั้นประเมินผลนะคะ เรามาดูขั้นแรกนะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือขั้นของระบุข้อมูลของผลงานนะคะ เป็นข้อมูลรายละเอียดนะคะ ที่เราได้เห็นผลงานชิ้นที่เราจะวิจารณ์เนี่ยว่ามันอยู่ประเภทไหนนะคะ จิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตย์ภาพพิมพ์หรือเปล่านะคะ หรือชื่อผลงานเนี่ยเขาชื่อว่าอะไร ชื่อศิลปินที่สร้าง ขนาด วัสดุ เทคนิค วิธีการนะคะ หรือสร้างสรรค์เมื่อพศใดเนี่ย ปัจจุบันติดตั้งอยู่ที่ไหน รูปแบบการสร้างสรรค์ผลงานเป็นแบบใดนะคะ เราก็จะระบุอยู่ในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือขั้นตอนระบุข้อมูลของผลงานนั่นเอง ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือขั้นตอนการพรรณนาผลงานเนาะ สิ่งที่ปรากฏในผลงานนะคะ มีอะไรบ้าง เราก็ใช้คำง่ายๆนะคะ เอ่อ ในการบรรยายเลย อย่างเช่นบรรยากาศ เป็นสีแบบไหน ใช้เส้นยังไง ทิศทาง มีทัศนธาตุตัวไหนบ้าง รูปร่าง สี พื้นผิว เอ่อ เส้นเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าใช้โทนสีแบบไหน ใช้สีแดง สีส้ม สีเหลือง โดยภาพทั้งหมดเนี่ย เขาใช้โทนสีอะไร เขาเน้นสีแบบไหน เขาพูดถึงอะไรนะคะ ทิศทางในการมองเนี่ยเป็นแนวราบหรือแนวดิ่งอะไรเงี้ย แล้วก็พรรณนาไปเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ขั้นตอนที่สอง เรามาต่อในขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือขั้นตอนของการวิเคราะห์นะคะ คือขั้นตอนการวิเคราะห์พิจารณาพิจารณาจากความสัมพันธ์นะคะ ของสิ่งต่างๆ ที่มีในผลงานนะคะ การวิเคราะห์รูปแบบเป็นการเจาะลึกลงไปนะคะ มากกว่าการบรรยายนะคะ อันนี้เราวิเคราะห์แล้วนะ เพื่อบอกว่าเราเนี่ยรู้สิ่งที่เราค้นพบนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ สามารถวิเคราะห์ได้จากส่วนประกอบของทัศนธาตุ องค์ประกอบศิลป์ แล้วก็หลักการจัดวางภาพนั่นเอง ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่สี่ก็คือขั้นตอนของการตีความนะคะ เราระบุข้อมูลมาแล้ว เราพรรณนามาแล้ว เราวิเคราะห์บรรยายมาแล้วนะคะ เราก็จะมาตีความซิสิ่งที่บรรยายมาสิ่งที่เราวิเคราะห์มาเนี่ย เราจะตีความยังไงนะคะ ก็คือกระบวนการตีความเอ่อความหมายต่างๆนั่นเองของผลงานอย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วยนะว่าในผลงานศิลปะเนี้ยมีแนวความคิดอย่างไรนะคะ ให้อารมณ์และความรู้สึกเป็นยังไงนะคะ เราต้องตีความแล้วจากสิ่งที่เรามองเห็นมาทั้งหมด ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายแล้วนักเรียนต่อจาก ขั้นตอนตีความหมายก็คือขั้นตอนที่ห้านะคะ ขั้นตอนที่ห้าก็คือขั้นประเมินผลนะคะ เป็นการประเมินคุณค่าของผลงานศิลปะชิ้นนั้นเลย จากการพิจารณามาทุกข้อในเบื้องต้นแหละ สรุปให้เห็นซิว่ามีข้อดี มีข้อด้อยในด้านเนื้อหาแล้วก็เรื่องราวยังไงนะคะ หรือว่าหลักทัศนธาตุ หลักการจัดองค์ประกอบศิลป์ ทักษะฝีมือ แล้วก็การถ่ายทอดความงามเนี่ย เพื่อพัฒนาหรือตัดสินผลงานชิ้นนั้นเลยนะคะ ก็จะอยู่ในขั้นตอนนี้เนาะ ขั้นประเมินผลนั่นเอง
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะครูเอขอสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะคะ นักวิจารณ์งานศิลปะเนี่ยก็คือคนที่แสดงออกทางความคิดเห็นนะคะ ต่อผลงานศิลปะที่ศิลปินเขาสร้างขึ้นนะคะ อย่างมีหลักการนั่นเอง โดยผู้วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขาต้องดูในเรื่องของสามด้านเลยนะคะ ที่ครูครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือด้านของความงาม ด้านของสาระ แล้วก็เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการวิจารณ์งานศิลปะมีกี่ขั้นนักเรียน อันนี้แอบใบ้แล้วนะ ห้าขั้นนะคะ ขั้นตอนการวิจารณ์งานศิลปะจะมีอยู่ห้าขั้นนะคะ ก็คือขั้นที่หนึ่งขั้นระบุข้อมูลผลงานนะคะ ว่าผลงานชิ้นนี้ชื่ออะไร ใครเป็นคนสร้างผลงานชิ้นนี้ งานชิ้นนี้ตั้งอยู่ที่ไหนเทคนิคอะไรขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราก็จะอยู่ในขั้นระบุข้อมูลผลงานนะคะสองนะคะ ขั้นพรรณนาผลงานนะคะ พรรณนาซิว่าเราเห็นอะไรบ้างในผลงานศิลปะ แล้วก็ขั้นที่สามพอพรรณนาเสร็จแล้วเนี่ย เราเอามาวิเคราะห์ซิว่า เขาพยายามจะพูดถึงอะไร เขาใช้เทคนิคอะไรบ้างนะคะ เรามาวิเคราะห์ แล้วก็โยงไปข้อที่สี่ ตีความซิ ตีความหมายซิว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ยมันต้องการพูดถึงอะไรกันแน่นะคะ แล้วก็งานชิ้นเอ้ยขั้นที่ห้านะคะ ก็คือขั้นประเมินนะคะ ขั้นประเมินก็คือขั้นตัดสินนั่นแหละว่าข้อดีข้อเสียของงานชิ้นนี้มีอะไรบ้างนั่นเองนะคะ ขั้นทั้งห้าขั้นนี้นะคะ ก็คือขั้น ตอนการวิจารณ์งานศิลปะนั่นเองนะคะ สัปดาห์นี้ไม่มีการบ้านนะคะ แต่ก่อนจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมแคปภาพหน้าจอ สปีดแบบเร็วๆนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย